สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคลิปเริ่มคลิปนี้เราจะมาเปิดพลังงานของคุณ ตัวตนของคุณว่าผู้คนเขาศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นสิ่งใดในตัวคุณนะอาจจะเป็นนะคะความรู้ความสามารถของคุณก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับใครที่มีพลังงานตรงนะคะ กับคลิปแรนดอมกด subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์รับเอาพลังงานด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ที่น่ารักขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดและสปป.ลาวทุกคนท่านด้วยนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Gemini ราศีมิถุนธาตุลมนะคะAries ราศีเมษธาตุไฟแล้วก็ Sagittarius ราศีธนูชาธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 10 24 32 1 15 9 แล้วก็ 14 นะหลายคนหลายท่านสิ้นปีนี้นะจะมีความโชคดีนะคะประสบความสำเร็จมีโชคลาภแล้วก็ยังได้โบนัสจากการทำงานด้วยเนาะ เราต้องมาตรวจสอบพลังงานของเรานะว่าเรา <coughs> มีความโดดเด่นนะคะ โดดเด่นโด่งดังนะคะ มี ความน่าเชื่อถือมีความน่าศรัทธาในตัวของคุณอย่างไรนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ที่หลายๆคนหลายท่านอาจจะมีการเคารพบูชาด้วยก็ได้นะ พลังงานตัวตนของคนที่มาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน The Chariot นะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบ มีความขยันมีความมุ่งมั่น นะคะ ขยันทำงานเนาะขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็พลังงาน The Devil โอ้โห เรียกว่า ตัวของคุณนะคะ น่าที่จะมีการใช้ แรงผลักดันนะคะ จากพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะอาจจะมีคนที่เขา สอดส่องนะคะ ติดตามผลงานของคุณหรือว่าติดตามชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นในรูปแบบของการที่เวลาที่คุณประสบความสำเร็จ เวลาที่คุณนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่ามีคนห้อมล้อมคุณเนี่ย มักที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะที่เขามา สังเกตดูพฤติกรรมของคุณนะคะแล้วก็มีการทดสอบบางสิ่งบางอย่างด้วยอาจจะเป็นการทดสอบไหวพริบปฏิภาณของคุณความรู้ความสามารถของคุณว่าคุณเนี่ยนะคะ ฉลาดเก่งนะรู้จริงหรือเปล่าอารมณ์นี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเจ็ดดาบตรงนี้ก็แสดงว่าน่าที่จะมาทดสอบนะคะไหวพริบปฏิภาณของคุณนั่นแหละ นะคะก็อาจจะมีการคอมเมนต์นะคะแล้วก็สร้างพลังงานความรู้สึกนะคะบางสิ่งบางอย่างบางทีคุณอาจจะเจอคอมเมนต์ที่ไม่น่ารัก หรือว่านะคะการแซะการดูถูกนะการถูกเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน คุณจึงใช้แรงผลักดันตรงนี้พลังงานลบตรงนี้มาเป็นเหตุจูงใจให้ตัวของคุณพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพในตัวของคุณนะเพราะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณจะพิสูจน์ความรู้ความสามารถของคุณความเชี่ยวชาญของคุณนะความเก่งความฉลาดของคุณให้คนเหล่านี้ นะเขาได้ยอมรับในผลงานของคุณนะคือว่าคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่ยอมให้คนอื่นมาดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะแต่คุณใช้คำดูถูกคำเหยียดหยามของคนเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันในการทำงานในการฮึดขึ้นสู้นะคะนี่แหละเป็นสิ่งที่ตัวของคุณคือแบบเรียกได้ว่า ยิ่งโดนนะคะ <laughs> ถมถุยเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งมีแรงทำงานมากขึ้นเท่านั้นเนาะเราเป็นคนที่คิดบวกไงนะคะพอเหมือนกับว่าเจอแรงกดดันเจอคำพูดแซะกันแน่กันไหนเหยียดหยามนะคะยิ่งทำให้เรามีพลังงานนะคะมีกำลังใจฮึดขึ้นสู้นะแล้วก็เรียกได้ว่าพิสูจน์ความรู้ความสามารถของเราให้เขาเห็นนะคะนี่คือพลังงานของตัวของคุณที่แบบ เหมือนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคไม่ยอมแพ้ต่อคำดูถูกเหยียดหยามของคนที่มาทดสอบฝีมือของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะช่วยเหลือคุณ เสริมสร้างบารมีนะคะให้กับคุณมีไพ่พระทักษะ ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ ไพ่พระลักษมี พระวิษณุกรรม และพระเทวฤาษีนะคะ ไพ่พระทักษะเนี่ยนะเป็นพลังงานของ ตัวของคุณนะคะซึ่งหมายถึงผู้ที่แบกรับภาระ แล้วก็ประสบปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ จะมีวิธีในเรื่องของการที่สามารถที่จะ มองโลกในแง่ดี นะเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ไม่รู้ทันคน แต่เมื่อมีเหตุการณ์สถานการณ์นะเข้ามาทดสอบจิตใจทดสอบความรู้ความสามารถของคุณแล้วนะคะคุณนะจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ เรียกว่าจะต้องมีบททดสอบนะคะ มาทดสอบความรู้ความสามารถของคุณอาจจะมาจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะแล้วก็ตัวของคุณสามารถจะแก้ไขปัญหานะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยทักษะความรู้ความสามารถของตัวของคุณเองนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะ แล้วก็พลังงานของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าหลายๆคนหลายท่านอาจจะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะซึ่งมีพลังงานของความเข้มแข็งความดุดันและก็ความเด็ดขาดกล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่จริงใจจริงจังมีจิตเมตตาต่อบริวารและผู้ด้อยโอกาสนะคะก็หมายถึงผู้ที่ลงมือปฏิบัตินะทำด้วยความเชื่อมั่นด้วยความตั้งใจของตัวเองด้วยความจริงจังของตัวเองนะแล้วก็รู้จักอดทนอดกลั้นเข้าใจปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะเป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้แก้ไขปัญหาที่ดีมีเทคนิคและวิธีการที่ชาญฉลาดแยบยลนะคะปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขได้ พระลักษมีนะคะพลังงานของพระลักษมีนะคะตัวของท่านเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาดีมีโชคลาภเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีผู้คนรักใคร่เมตตาอุปถัมภ์ อุ้มชูเลี้ยงดูอย่างมากมาย <coughs> แล้วก็มีญาณพิเศษนะคะ อย่างรู้จิตใจของผู้อื่นได้รวมถึงล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีญาณสัมผัสจิตสัมผัสนะคะแล้วก็พระวิษณุกรม พลังงานของตัวท่านเองจะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ด้านงานช่างนะคะหรือว่างานฝีมือต่างๆมีทัศนะที่กว้างไกลกว่าคนปกติมีสติปัญญาแตกฉานมีความอัจฉริยะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะมีเซนส์ แล้วก็พระเทว ฤาษีนะคะเป็นพลังงานของตัวของคุณ เรียกได้ว่าจะมีขุมทรัพย์ทางสติปัญญา ด้านศิลปวิทยาแล้วก็สรรพศาสตร์ทั้งมวลนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะวิชาการทั้งทางโลกและก็ทางธรรมเป็นคนที่ได้รับความรักความเมตตาจากครูบาอาจารย์นะมีโชคในเรื่องของการเรียนต่อ นะคะมีภูมิความรู้มีเหตุและผล ในการประกอบสัมมาอาชีพวิชาการต่างๆนะคะสามารถทำงานเป็นทีมได้ ก็ถือได้ว่านี่คือลักษณะโดดเด่นของตัวของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนศรัทธาและก็เชื่อมั่นนะสิ่งใดในตัวคุณบ้าง สิ่งที่ผู้คนเห็นนะแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวของคุณเรามาดูกันนะว่า ตัวของคุณมีลักษณะโดดเด่นอย่างไรนะคะเขาเชื่อมั่นอะไรเขาศรัทธาอะไรในตัวของคุณนะคะ8ถ้วย Ace of Pentacles นะตัวของคุณเหมือนกับ มีการที่ เดินออกมาจากนะคะสถานที่หรือว่าเดินออกมาจากฝูงชนหรือว่าที่ทำงานนะมีการที่แบบเหมือนกับว่าคือคิดที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่เพราะตัวของคุณนะคะมีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะโดยที่แบบไม่ต้องง้อนะคะที่ทำงานเดิมๆไม่ต้องง้อสถานที่เดิมๆหรือว่าตัวของคุณคือมีในเรื่องของความคิดมีการวางแผนไอเดียนะคะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะเรียกได้ว่าตัวของคุณถ้าหากเหมือน ประสบพบเจอนะคะ สถานที่หรือว่าบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณคือรู้สึกว่าเฮ้ยนะมันทำให้ พลังงานในตัวของคุณถดถอยลงไปหรือว่าเจอพลังงานลบๆเจอบุคคลรอบข้างนะสังคมไม่ดีแล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ย คือ เรียกว่านะคะ ความคิดอารมณ์ทัศนคตินะมันเหมือนกับไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถได้ตัวของคุณเหมือนเดินออกมาเลยอะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่เกรงกลัว ด้วยว่านะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณประมาณนี้คือแบบไม่กลัวเพราะว่าฉันมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะฉันจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ฉันจะไป ทำธุรกิจการงานอะไรก็ได้อารมณ์เนี้ยเพราะว่าคุณเหมือนกับเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วคุณมีทุกอย่างแล้วนะคุณไม่กลัวเป็นคนที่ไม่กลัวพ่ายแพ้ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ไม่กลัวความเจ็บปวดไม่กลัวความล้มเหลวนะสามารถจะเหมือนกับว่าแม้จะเจอสถานการณ์ที่แบบเรียกว่าฉุกละหุกนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือไปทำงานที่ไหนก็ได้ไปทำอะไรก็ได้นะเพราะว่ามีความสามารถเฉพาะด้านนะติดตัวมาแล้วนะคะคือเรียกว่าเป็นคนที่แบบ คิดการไกลมองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนไม่จนตรอกเป็นคนสามารถที่ทำอะไรก็ได้นะ อย่างที่ใจ หวังไว้อารมณ์นี้เลยอ่ะคือแบบเรียกว่านะคะ ตัวของคุณคือเหมือนกับถ้าหากมีเหตุการณ์นะคะมาบีบคั้นบีบบังคับคุณหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ใจไม่สบายใจนะหรือว่าไม่มีความสุขกับการทำงานนะสังคมรอบข้างสิ่งแวดล้อมต่างๆคุณไปเริ่มต้นใหม่ได้ทันทีนี่คือพลังงานที่คนอื่นศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคุณแล้วก็นะคุณเป็นคนพูดจริงทำจริงนะคะ และสามารถที่จะ สร้างความสำเร็จนะคะ ให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะแล้วก็พลังงานของคุณคนอื่นเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของ ตัวของคุณนะมันเหมือนกับว่าคือ คุณนะคะ มีในเรื่องของการที่ คิดแล้วก็วางแผนชีวิตนะคะ ไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนคือเหมือนกับเรียกได้ว่า แม้คุณจะเจอสถานการณ์บีบคั้นนะคะเจอบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะที่มันเหมือนกับ อาจจะเป็นสถานที่ทำงานที่รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกว่า ทำงานไปแล้วนะไม่มีความสุขหรือว่านะรายได้ที่มันรู้สึกว่า มัน น้อยกว่าความรู้ของคุณเนี่ยนะหรือว่านะคุณเหมือนกับคือไม่ได้ดูถูกในเรื่องของรายได้ที่มัน เรียกว่าได้น้อยแต่คุณรู้สึกว่าความรู้ความสามารถของคุณ สามารถที่จะต่อยอด นะคะหรือว่าสามารถที่จะ ขวนขวายมองหารายได้ที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณคือแบบคุณทำงานคือทุ่มเทเต็มที่อ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณควรจะได้รายได้ที่มันมากกว่านี้ไม่ใช่แค่นี้อารมณ์เนี่ยคือแบบเราสามารถจะ กำหนด รายได้กำหนดคุณค่าของตัวเราเองนะคะเพราะว่าเรารู้ไงว่าตัวของเราเนี่ยนะมีความรู้มีความสามารถมีความเก่งนะพัฒนาตัวเองได้เราควรที่จะสร้างรายได้นะที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเราได้มากกว่านี้ไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้นะ และนะตัวของคุณ ผู้คนเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวของคุณคือแบบตัวของคุณเรียกว่าหลายๆคนหลายท่านนะคะ อาจจะมีการที่เหมือน เป็นการ move on หรือว่าเป็นการคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่หรือว่า มีการทำอะไรใหม่ๆแล้วคือมีการตัดสินใจเด็ดขาดอ่ะคือพูดออกไปแล้วก็คือคำไหนคำนั้นนะคะเป็นคนจริงจังเป็นคนเด็ดขาด นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในคำพูดของคุณในการกระทำของคุณเลยนะคุณไม่โกหกนะคะ คุณบอกว่าเนี่ยฉันจะไปทำงานใหม่บริษัทแห่งนี้ฉันจะทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็นะคะคุณก็ทำจริงๆอย่างเงี้ยนะคือเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เชื่อถือน่าเชื่อถือได้นะเรียกว่าเป็นคนที่ไม่โกหกนะคะไม่หลอกลวงนะคะเชื่อได้ไว้ใจได้อารมณ์นี้เลยนะคะ และพลังงานของคุณผู้คนศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นใน ชัยชนะและความสำเร็จ นะคะคือมันเหมือนกับระยะเวลาที่คุณสามารถจะสร้างนะความสำเร็จให้ตัวของคุณได้คือมันเป็นระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นน่ะคือคุณพูดปุ๊บแล้วคุณก็ทำปั๊บเลยคุณไม่รีรอเลยนะเพราะว่าคุณมีการวางแผนมีการคิดไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะว่าคุณจะทำแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วมันก็สำเร็จนะทำให้คนอื่นได้เห็นเลยโอ้โหนะคะทำจริงนะปฏิบัติจริงโดยที่แบบว่าไม่ต้องรีรอ นะเรียกได้ว่าคำพูดของคุณเนี่ยเด็ดขาดหรือว่าการกระทำของคุณเนี่ยเด็ดขาดมั่นคงจริงๆโฟกัสสิ่งเดียวจริงๆนะแล้วสร้างความสำเร็จ นะทำให้คนอื่นได้เห็นเลยนะว่าคุณเนี่ยคือเป็นผู้ที่แบบเอาจริงเอาจังนะคะ และนะผู้คนเชื่อมั่นศรัทธาอะไรในตัวของคุณนะคะ ในเรื่องของการที่ตัวของคุณนะอาจจะเจอสภาวะนะสังคมบุคคลรอบข้างปัญหาต่างๆรุมเร้านะคะแล้วก็นะทำให้ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับต่อสู้หรือว่าพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์บางอย่างนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มาสร้างความวุ่นวายกับคุณเนี่ยตัวคุณคือแบบ บางทีอาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำหรือว่าปล่อยให้คนเหล่านั้นบ้าบอคอแตกไปเลยนะคะนี่คือพลังงานคุณนะคือแบบ ไม่ได้สนใจพลังงานเล็กๆน้อยๆไม่ได้สนใจนะคะ บุคคลที่จะเข้ามาสร้างปัญหากับตัวของคุณคือคุณปล่อยเลยอะนะปล่อยให้คนเหล่านั้นนะคะรับเวรกรรมของเขาไปเลยอารมณ์นี้นะคุณเชื่อมั่นคุณเป็นคนเชื่อมั่นศรัทธาในความดีในสิ่งดีงามแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะไม่มีใคร มาเรียกว่าลดในเรื่องของความศรัทธาในตัวของคุณเองได้แล้วก็นะคุณน่าจะเป็นคนที่แบบ มองออกนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่เฉียบขาดในเรื่องของการกระทำของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับรู้ว่าคนที่เข้ามาสร้างปัญหานะเข้ามาก่อกวนคุณเนี่ยนะน่าที่จะได้รับผลกรรมบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะโดยที่แบบคุณไม่ต้องทำอะไร นะคะ และ ตัวของคุณนะคะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธานะให้บุคคลเหล่านั้นคือแบบชื่อเสียงความสำเร็จไงนะสิ่งที่คุณทำ นะคะอาจจะเป็นงานหรือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทุกคนเห็นเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณนะคะ คือมีในเรื่องแบบ เรียกว่าการกระทำ หรือว่าการทำงานที่มาในรูปแบบของการที่เชื่อมั่น ในผลของการกระทำนะคะมันเหมือนกับถ้าหากใครคิดอยากจะทำลายคุณ หรือว่ากลั่นแกล้งคุณนะคนเหล่านั้นจะต้องได้รับผลกรรมได้รับการลงโทษอย่างแน่นอนนะโดยที่ตัวของคุณคือแบบคือรู้ทั้งรู้แหละว่าคนเหล่านี้คือ ถ้าหากเขา นะคะมากลั่นแกล้งหรือว่าทำอะไรกับคุณเนี่ยคือคนเหล่านี้ต้องได้รับผลกรรมแน่ๆไม่ช้าก็เร็วอารมณ์นี้ตัวของคุณคือเป็นคนที่เชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะก็เลยทำให้เขาเห็นนะคะคนเหล่านั้นเห็นเลยว่าเฮ้ยตัวของคุณเนี่ยคือแบบคือไม่คิดจะทำอะไรเลยใช่ไหมปล่อยให้คนอื่นกลั่นแกล้งปล่อยให้คนอื่นนะคะทำร้ายตัวเอง นะแล้วก็ตัวเองก็ไปโฟกัสชีวิตของ ชีวิตการงานนะจนสำเร็จนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเรียกได้ว่านะคะ ผลของกรรมนะคุณทำกรรมดีมันก็สร้าง ความดีหรือว่าสร้างความสำเร็จกับคุณส่วนคนที่ทำกรรมไม่ดีก็นะประสบปัญหาชีวิตไปอารมณ์นี้เลยนะคะคุณทำให้คนเหล่านั้นเชื่อมั่นในเรื่องของเวรกรรมบาปบุญคุณโทษนะคะผลของการกระทำ และ ผู้คนศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในการที่ตัวของคุณเนี่ยคือ เป็นคนคิดดีคิดบวกเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่มีในเรื่องของ เรียกว่า ไม่สนใจ นะคะปัญหาคือเป็นคนไม่แคร์ ปัญหานะไม่แคร์ในเรื่องของการที่ ความสำเร็จของตัวเองนะคะคือมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะตัวของคุณคือแบบไม่ได้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแค่นี้ หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วอารมณ์เนี้ยแต่ตัวของคุณคิดว่าตัวของคุณควรที่จะ สร้างความสำเร็จให้มากกว่านี้แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ไม่หยิ่งด้วยนะเป็นคนที่แบบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างนะมีความสุขนะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะมีคนห้อมล้อม นะมีคนที่แบบมาขอความช่วยเหลือนะแต่ยังเป็นคนที่เรียกว่า มีเรื่องของน้ำจิตน้ำใจนะแบ่งปันคนอื่นคือไม่หยิ่งยโสนะไม่หยิ่งผยองในตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองที่ได้รับนะอารมณ์ที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วแต่ก็ยังเหมือนกับเป็นคนสมถะเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายอารมณ์นี้เลยนะในสิ่งที่ ผู้คนนะศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคุณนะคะคือไม่หยิ่งผยองแล้วก็ตัวของคุณนะจริงๆแล้ว The Devil เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ประสบความสำเร็จ ในช่วงอายุที่ น้อยมาก นะคะ แล้ว เป็นคนที่เรียกว่าสามารถที่จะ บริหารจัดการ นะในเรื่องของวุฒิภาวะอารมณ์ความคิดของตัวเอง แล้วก็นะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนอื่นได้เห็นว่าเอ้ยอายุแค่นี้ก็สามารถที่จะมีในเรื่องของการวางแผนชีวิตมีในเรื่องของวุฒิภาวะมีในเรื่องของความน่าเชื่อถือมีในเรื่องของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคำพูดคำจามีเรื่องของการกระทำที่แบบ คือทำให้เหมือนกับเชื่อมั่นเลยว่านะคะตัวของคุณเนี่ยนะคะ น่าเชื่อถือได้นะคะคำพูดคำจาหรือว่าการกระทำเนี่ยคือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ น่ายกย่องน่าเคารพนะคะแล้วก็นะเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ นะคะเห็นตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลบริหารจัดการชีวิตของตัวเองในเรื่องของการเงินนะคะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการเงินได้ด้วยเนี่ยนะเป็นเรียกว่าเป็นเด็กยุคใหม่หรือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะเหมือนกับ เรียกว่าขอคำปรึกษานะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ได้หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่าสร้างรายได้หารายได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าคือรู้ทุกอย่างนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้คือแบบเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็ทันโลกทันเหตุการณ์นะคะคือตัวของคุณเนี่ยทำให้บุคคลรอบข้างนะผู้คนศรัทธาในการที่เหมือนกับเป็นคนประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะเป็นคนประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิต นะคะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยคือคุณมีความรอบรู้มากๆนะคะแม้อายุยังน้อยแต่เป็นคนที่น่าเชื่อถือนะนี่คือพลังงานของคุณนะคะด้วยนะบุคคลรอบข้างอาจจะสังเกตเห็นว่า คำพูดคำจาการกระทำของคุณการวางแผนชีวิตของคุณทัศนคติของคุณความรู้ความสามารถของคุณความสำเร็จของคุณเนี่ย ทำให้ผู้คนศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำ นะคะเขาก็มองจากการประสบความสำเร็จเขาก็มองจากการวางตัวเขาก็มองจากการใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะอันนี้คือพลังงานของคุณนะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ